เกมนี้มีแสงกระพริบ คุณถูกเตือนแล้วนะ เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกแล้วอ่ะ PLUGG วันนี้นะครับเรากลับมาอยู่ในเกมผีอีกหนึ่งครั้งนะครับ กับเกมที่มีชื่อว่า The Devil's Route เที่ยวรถปีศาจศาสตร์ศาสตร์ศาสตร์ แหมมีเอ็กโคด้วย เป็นเกมเกี่ยวกับอะไรผมก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้อ่าน <laughs> description มาเลย แต่เราจะมาแบบสดๆร้อนๆกันตรงนี้เลยว่ะว่ามันคืออะไรนะครับ เที่ยวรถปีศาจเหรอ มันจะเป็นยังไงรถเมล์สีเหลืองคันนี้เนี่ยนะ มีคนขับหรือเปล่า แต่ไม่มีคนนั่งอยู่ในรถเลยนะครับ ถ้าที่สังเกตไป let's go ครับ เราไปตามหากันดีกว่าว่าเที่ยวรถปีศาจอันนี้เนี่ยมันเป็น เฮ้ย นี่บอสของเรานะครับ เจ้านายบอกว่า เฮ้ย ฉันรู้นะว่าวันนี้นายมีกะที่ยาวมาก แต่ยังไงฉันก็อยากให้นายทำอีกสักกะหนึ่งว่ะ ไปขับรถนะ เส้น 666 โอ้โห รถหมายเลข 666 มันเป็นใครเนี่ยบอส นี่มันเลขปีศาจเลขซาตานชัดๆนะครับ แล้วเราก็เลยตอบว่า เอ้า แล้วทำไมไม่ให้เดฟทำเหมือนปกติล่ะครับ อ๋อ ปกติเดฟเป็นคนรับหน้าที่นี้นะครับ เป็นคนขับรถสายนี้อยู่แล้ว แต่เราก็เลยถามว่าทำไมไม่ให้เดฟขับล่ะ ไม่ให้เราขับทำไม เราขับมาทั้งวันแล้ว กูเหนื่อยนะบอส เขาป่วยนะ ใช่ใช่แบบโคตรป่วยแบบป่วยมากๆเลยอะ <sighs> ยังไงก็ตามนะ ถ้านายไปเยี่ยมเขาแล้วก็นายจะต้องป่วยด้วย เพราะฉะนั้นอย่าไปเยี่ยมเขาล่ะ นายทำหน้าที่ของนายไปเถอะ อ้าว เดฟป่วย จริงหรือเปล่าแบบป่วยมากๆเลยนะบอสบอก แต่บอสก็ห้ามเราห้ามไปเยี่ยมนะครับ เพราะว่าถ้าไปเยี่ยมเนี่ยเดี๋ยวจะติดเชื้อมาด้วยติดไข้มาด้วยอะไรอย่างนี้ จริงเหรอดูมีพิรุธนะดูมือโคตรยาว อะไรก็ได้ครับ รับทราบครับบอส เราก็ขัดหัวหน้าไม่ได้ด้วยไง กด WASD เพื่อขับรถนะครับ กด Space Bar เพื่อเบรกเฮ้ยไปแล้ว กดขับรถครับ โอ้โห กดขับได้เลยนะเนี่ย ไปไหนดีอะอ๋อเขาให้ไปเลี้ยวซ้ายนะครับ เดี๋ยวเมืองนอกเขาต้องขับเลนขวานะครับโอ้มุมกล้องแย่มาก การขับรถเมล์นี้ต้องเป็นคนที่แบบชำนาญนิดนึงนะถึงจะขับได้ ซึ่งผมไม่เคยขับรถมาก่อนมาจอดที่ป้ายนี้ครับ รอผู้โดยสารมากด AD เพื่อมอง อุ้ยเหี้ยตกใจสวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นครับ เป็นผู้โดยสารปกตินะครับ กดตัว E เพื่อ dive ไปต่อได้ ก็ปกติเลยนะ คือแบบก็ขับรถปกติเลยครับ รับผู้โดยสาร รับส่ง มันก็เป็นคนขับรถเมล์คนนึงปกติอะเนาะ ไปครับ มันต้องตีโค้งนิดนึงรถยาว เที่ยววันนี้รับบทโดยผมเองใครจะไปไหนครับผม ไปเลยอนุสาวรีย์เป้เฮจอดครับ มีคนขึ้นมาสวัสดีครับ สวัสดี ขอตั๋ว2 ใบครับ2 ใบเหรอครับ เอ๊ะแต่ผมเห็นมาคนเดียวเองนะฮะ2 ใบยังไงเอ่ยก็ได้เซาซีจัง เขาจะเอาตั๋ว2ใบไปทำไมอ่ะในเมื่อเขามาคนเดียวอันนี้เราก็คุ้นคิดนะแบบว่าเอาไปทำไมฮะอ๋อหรือเขาอาจจะแบบอยากนั่งสองที่ไงคนตัวใหญ่อะไรอย่างนี้หรือไม่ก็อยากจะเอนนอนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคิดมากกับมึงอ่ะกด WASD เพื่ออ๋อเลือกช้อยได้นะครับจะให้เขาดีหรือเปล่าสำหรับตั๋ว2ใบกับใบหนึ่งเขาขอเรา2ใบเราต้องให้เขาก็ได้ครับไม่เป็นไร ขอบคุณมากครับ ไม่เป็นไรครับนายควรต้อง ขอบคุณเหมือนกันนะเกรกที่เขาให้ตั๋วเราเกรกนี่เขาคุยกับเกรกครับเกรกคือใครผมเห็นพี่มาคนเดียวเองนะพี่ โอ้โห <laughs> โอ้ shit เขาบอกขอบคุณนะครับ อ๋อครับครับพี่ ยังไงก็ นั่งดีๆนะครับพี่ผมขับซิ่งนิดนึง อะไรกันเนี่ย เริ่มแปลกๆแล้วครับ แล้วทำไมซอยข้างหน้าแดงแจ๋ขนาดนั้นมีผู้โดยสารแปลกๆขึ้นบนรถเราแล้วครับมาคนเดียวแต่ซื้อตั๋ว2ใบแล้วก็คุยกับใครก็ไม่รู้ ชื่อ จอดครับ สวัสดีครับไปไหนครับโอ้สวัสดีครับคุณลุง
โอ้ ไอ้หนุ่มหน้าใหม่อย่างนั้นเหรอ ยังไงก็ขอให้ฉันได้เตือนนายอะไรสักสองสามอย่างได้ไหม ลาออกซะ ถ้านายยังทำได้ ไอ้คนขับคนที่แล้วน่ะ ก็ยังโชคดีที่หนีออกไปจากมิตินรกแห่งนี้ได้ ก่อนที่มันจะโดนกลืนกินวิญญาณ ใครก็ตามที่ยังกล้าอยู่ที่นี่ เข้าใจไหมไอ้หนู
ลุงพูดอะไรอะครับวิญญาณกลืนกินมิติวิญญาณลุงเตือนอะไรของลุงเนี่ยคนขับคนที่แล้วเดฟเหรอเอ๊ะ หรือนั่น จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เดฟป่วย คิดมาก ไปนั่งในนายเลยลุงอย่าลืมรัดเข็มขัดด้วยนะ อะไรกันนะลุงคนนี้ อาจจะเป็นลุงสติไม่ดีนะครับ มาพูดอะไรให้ขนลุกกลางค่ำกลางคืน คนจะทำงาน ครับต่อไปครับ ไม่รู้ว่าสายเราจะไปจบที่ไหนนะสาย666จอดรถที่ป้ายรถเมล์อ้าวเลยอีกกู สวัสดีครับ อ้าว ไม่ขึ้นมาเหรอครับอ๋อมีคนลง เอ๊ะ ผู้โดยสารคนเมื่อกี้หายไปไหนสงสัยจะตาฝาดครับบรรยากาศมันมืดไง คนเรามันก็แบบต้อง คือวันนี้ทำงานมาทั้งวันแล้วอ่ะเจ้านายยังให้มากะกลางคืนอีก ตาเบลอบ้างมันคงไม่แปลกหรอกนะ อันตรายต่อเราด้วยสิกลางค่ำกลางคืนทำงานเหนื่อยๆแบบนี้มาขับตอนง่วงๆ สงสัยต้องรีบกลับบ้านแล้วล่ะ สวัสดีตอนเย็นครับวิ พี่ไปโดนอะไรมาครับเฮ้ย นี่ รถบัสคันนี้ จอดที่ป้ายนรกหรือเปล่าฮะ พี่พูดเรื่องอะไรอ่ะป้ายนรกอย่างนั้นเหรอพี่จะบ้าเหรอครับพี่ไปทำแผลก่อนไหมเดี๋ยวผมพาไปโรงพยาบาล <laughs> ไม่ต้องห่วงหรอกนะ แค่พาฉันไปส่งที่นรกก็พอไม่ครับ โอ้ อย่างนั้นเหรอ งั้นฉันไม่ไปอ่ะ อะไรของเขาอ่ะ หน้าแหกขนาดนั้น มาถามอีกว่าไปที่นรกหรือเปล่าบ้ากันใหญ่แล้วคนสมัยนี้พูดอะไรเป็นเรื่อยสร้างคอนเทนต์เหรอเขาอาจจะถ่าย TikTok ก็ได้นะครับคนพวกนี้นี่ไม่รู้จักกาลเทศะเลยนะ รถไม่มันจะไปนรกได้ไงใช่ไหม ไปป้ายต่อไปดีกว่าครับไม่รู้ว่าป้ายสุดท้ายแล้วหรือยัง แต่ป้ายนี้ไกลมากเลยนะ ป้ายตันแล้วครับเป็นแบบ ทางตันแล้วนะ โอเคทำงานเสร็จแล้วกลับบ้านได้ โอเคขอบคุณครับ อ้าวฉากจบที่3ทับเท่าไหร่ก็ไม่รู้ขอบคุณที่เล่น Devil Route นะเกมสร้างโดยอิบราฮิมถ้าชอบเกมนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็สามารถให้คะแนนผมได้นะครับนี่เราได้ฉากจบที่แบบ ที่3นะครับผมเฮ้ยมันทำให้ผมรู้สึกแบบอีกสักฉากจบหนึ่งแล้วกันนะครับว่าเราจะได้แบบไหน มาบอสผมอยากขับรถมากเลยว่ะวันนี้เราสามารถเลือกได้ไหมที่จะไม่รับคนคนแรกเอ้ยไม่ใช่ดิขายตั๋วใบเดียวให้แก่คนคนแรกนะครับเพราะว่าพี่เขาขอตั๋ว2ใบใช่ปะล่ะเราอาจจะให้ตั๋วเขาใบเดียวก็ได้เอามา roleplay ใหม่สวัสดีครับสวัสดีตอนเย็นสวัสดีครับเชิญนั่งข้างในเลยครับที่ไหนเลยพี่ไปต่อรีบกลับบ้านแล้วสิกลางค่ำกลางคืนแบบนี้เนี่ยมันไม่เหมาะกับการขับรถหรอกนะว่าแต่พี่ผู้ชายคนเมื่อกี้เขา ช่างเถอะนะอย่าไปยุ่งเรื่องของเขาเลย ชึบ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมขอตั๋ว2ใบครับ ตั๋ว2ใบอย่างนั้นเหรอ มาคนเดียวไม่ใช่เหรอลุง เอาไปใบเดียวพออย่าพูดจาไร้สาระ
ฉันบอกว่าต้องการสองใบ
ทำไมต้องดุด้วยอ่ะ อ้าวไม่ขึ้นเลยครับ เอ๊ะคนเรานี่แปลกนะ มาคนเดียวจะเอา2ใบ การทำงานบริการนี้เอาใจลูกค้าก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย ไปป้ายต่อไปดีกว่า ชึบ จอดให้ตรงป้ายจอดให้ตรงป้าย สวัสดีครับ สวัสดีครับลุง อ้าวไอ้หนุ่มหน้าใหม่ขอเตือนอะไรสักอย่างสองอย่างนะออกลาออกเหอะไป <laughs> มันบทสนทนาเดิมอะผมก็ไม่อยากจะ ฟังอีกแล้วนะครับ เอาละแต่เดี๋ยวคราวนี้เนี่ย ผมจะลองตอบว่า ไปที่นรกนะครับจะลองตอบดูเลย ใช่ไหมใช่ป้ายนี้ไหมนรก สวัสดีตอนเย็นครับคุณลูกค้า เอ๋ พี่คนนั้นอ้าวหายไปแล้ว คนเมื่อกี้นี่มันคนที่หน้าเลือดนี่ครับ ใช่ไหม คนที่หน้าเลือดต้องป้ายต่อไปครับ เดี๋ยวเราจะพาเขาขึ้นมาด้วยนะครับ เขาอาจจะอยากไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้น อาจจะต้องรับผลกรรมของเขาที่เขาทำมาก็คือ ไปนรกนั่นเองครับ ป้ายต่อไปนรก สวัสดีครับ พี่เป็นไรอ่ะ เอ้ยไอ้หนุ่ม รถไปดีเนี่ยไปนรกไหม นี่พูดบ้าอะไรของเขาเนี่ย ตอบไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราจะพาเขาไปส่งโรงพยาบาลนะครับเอาไปครับพี่ไปไปไป เยี่ยมไปเลย นั่งดีๆนะครับพี่ โหเลือดโชกเลยว่ะ ต้องรีบพาเขาไปส่งโรงพยาบาลแล้วสิ ไปกันเถอะ ใจเย็นนะครับพี่ เดี๋ยวผม จะรีบพาพี่ไปนรกให้ได้เลยครับไม่ต้องห่วงแล้วครับพี่ผมน่ะ เหยียบสุดปอกอยู่แล้วโอ้ยเฮีย มีรถมาชนเราครับ เป็นรถเมล์สีแดง อ้าวแล้วคราวนี้ เรามาตื่นที่ไหนก็ไม่รู้นะครับแดงแจ๋เลยว่ะ เรามีโทรศัพท์ครับ รับโทรศัพท์แป๊บ มองข้างหลังนายสิ เอ้าพี่ เดี๋ยวยิ้มทำไม โอ้ยเชี่ย ฉากจบที่2เอ้ย อย่างนี้มันทำให้ผมอยากเห็นฉากจบต่อไปเลยว่ะก็คือจะเกิดอะไรขึ้นครับถ้า เรานั้น รับพี่วิญญาณตอนแรกมาด้วยแล้วก็พาเขาไปนรกด้วยเนี่ยเขาจะช่วยเราหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องลองดูนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ ต้องการตั๋ว2ใบเหรอครับอ๋อได้เลยฮะ ผมจัดการให้นะครับไปเลยครับชิดในเลยครับพี่ไปเลยครับไปเลยครับไปกับเกรกเลยครับคราวนี้เราจะพาเกรกไปด้วยนะครับไม่รู้ว่าเกรกเนี่ยจะ ไปนรกกับเราหรือเปล่านะฮะ เขาอาจจะช่วยเราได้นะผมว่า ตีโค้งนิดนึงรถมันยาว ชื่อมารับลุงก่อนลุงที่คอยเตือนเราสวัสดีครับลุงขอบคุณมากครับจะเตือนแต่ว่า ก็เท่านั้นแหละครับ มันจะเป็นยังไงถ้าเราขับรถไปที่เส้นอื่น โดยที่ไม่ตามถนน เดี๋ยวนี้มันป้ายรถเมล์เรานี่ใช่ไหมท่ารถเรา ที่เราเพิ่งออกมาเมื่อกี้ อ๋อมันก็แค่ขับวนเฉยๆผมมาผิดซอยครับขอโทษครับลูกค้าครับพอดี มันเป็นเที่ยวกลางคืนน่ะผมไม่ค่อยชินเส้นทางพอดีขับแต่ตอนกลางวันนะครับเอาละส่งลุงก่อนส่งลุงเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับลุง เดี๋ยวมึงเจอกูแน่เอาล่ะคราวนี้เราพาเพื่อนมาด้วยว่ะเกรก เกรกอาจจะช่วยเราในการที่ปกป้องเราจากนรกได้นะฮะ ไม่รู้เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าต้องลองดูนะครับ ชื่อตีโค้งตีโค้ง เอาล่ะไปครับนรกอะ นรกก็แค่ชื่อน้ำพริกครับไปหมดไปไปไปขึ้นชิ้นในเลยพี่ไปไหนก็ไป รับลูกค้าหมดครับอยากกลับบ้านแล้วตอนนี้ มันจะเป็นยังไงถ้าผมขับอยู่เลนนี้เพราะว่าเมื่อกี้รถคันนั้นมันมาจากข้างหลังเรา จีเนียสปะล่ะ ขับคนละเลนไงเผื่อมันจะแบบชนไม่โดนเรานะครับเราอาจจะไม่ได้ไปนรก โอ้โหมึงมาตรงขนาดนี้ เหมือนเดิมเลยครับมาโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้ที่มีโทรศัพท์ แล้วเราเดินไปที่อื่นได้ไหม ขอลองเดินไปที่อื่นดูนะครับ แบบเดินไปไกลๆที่ไม่มีโทรศัพท์ เฮ้ยเดินได้วะ เดินไปไหนเนี่ย เฮ้ยเฮีย กูตกใจเลยขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วย <laughs> แล้วไปเจอคลิปต่อไป บ๊ายบายเดี๋ยวมึงเจอกูแน่